สะเทือนวงการ รู้หรือไม่ ทายาท Walmart ผู้นั่งแท่น ผู้หญิงที่รวยที่สุดในโลก กลับแทบไม่มีใครรู้จัก ทำไมกันนะ อลิซ วอลตัน อลิซ วอลตัน ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่แต่บอกเลยว่าเธอคือมหาเศรษฐีเบอร์ต้นๆของโลก ในฐานะทายาทของตระกูลวอลตัน วอลตัน ผู้เป็นเจ้าของอาณาจักรค้าปลีกยักษ์ใหญ่อย่าง Walmart Walmart ปัจจุบันเธอมีทรัพย์สินรวมกันกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ปาเข้าไป สี่จุดสาม ล้านล้านบาท ฟังดูเยอะจนตาลายเลยใช่ไหมล่ะ แต่ถึงแม้จะรวยล้นฟ้าขนาดนี้กลับมีคนรู้จักเธอน้อยมากแล้วอะไรที่ทำให้เธอแตกต่างจากมหาเศรษฐีคนอื่นๆกัน อลิซเป็นลูกสาวคนเดียวของแซมวอลตัน แซมวอลตัน ผู้ก่อตั้ง Walmart ร้านขายของลดราคาเล็กๆที่เริ่มต้นจากรัฐอาร์คันซอ อาร์กันซอ ก่อนจะขยายกลายเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดมหึมาที่เรารู้จักกันดีเธอมีพี่ชายสองคนคือจิม จิม และร็อบวอลตัน ร็อบวอลตัน ซึ่งปัจจุบันทั้งสองยังคงดำรงตำแหน่งสำคัญในบอร์ดบริหารของบริษัท แต่นี่แหละคือจุดที่น่าสนใจ ต่างจากพี่ชายทั้งสองอลิซเลือกที่จะเดินบนเส้นทางที่แตกต่างออกไปเธอให้ความสนใจในด้านศิลปะมากกว่าธุรกิจ และใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่หวือหวาเธอได้ก่อตั้ง Crystal Bridges Museum of American Art พิพิธภัณฑ์ศิลปะอเมริกัน Crystal Bridges ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสถานที่รวบรวมผลงานศิลปะล้ำค่าจากศิลปินชื่อดังระดับโลก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้คนในพื้นที่ชนบทได้เข้าถึงศิลปะได้ง่ายขึ้น ซึ่งถือเป็นความตั้งใจที่ดีมากๆเลย นอกจากนี้อลิซยังทุ่มเงินลงทุนในโครงการเพื่อสังคมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการแพทย์และการศึกษาตัวอย่างล่าสุดคือเมืองเบนตันวิล เบนตันวิน กำลังจะเปิดโรงเรียนแพทย์แห่งใหม่ ซึ่งจะใช้ชื่อของเธอเป็นเกียรติ ถึงแม้จะมีทรัพย์สินมากมายมหาศาลแต่ลิสกลับเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสมถะไม่โอ้อวดความร่ำรวย และไม่ยึดติดกับชื่อเสียงเงินทองเธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า การสะสมงานศิลปะคือความสุขอย่างหนึ่ง และเป็นสิ่งที่สอนให้ฉันเข้าใจถึงความงามของชีวิต ซึ่งเป็นคำพูดที่กินใจ และแสดงให้เห็นถึงมุมมองที่น่าชื่นชมของเธอ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป อลิซ วอลตัน ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่รวยที่สุดในโลกเท่านั้น แต่เธอยังเป็นแบบอย่างของการใช้ความมั่งคั่งเพื่อสร้างคุณค่าให้กับสังคม และศิลปะมากกว่าที่จะใช้เพื่อความสุขสบายส่วนตัวเพียงอย่างเดียว แต่ตรงนี้อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ได้บางคนอาจจะมองว่าการบริจาคเงินเพื่อสังคม เป็นเพียงส่วนน้อย เมื่อเทียบกับทรัพย์สินทั้งหมดที่เธอมีหรืออาจจะตั้งคำถามว่า Walmart เองก็มีส่วนในการสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และแรงงานอย่างไรบ้างแล้ว คุณล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ การที่คนรวยช่วยเหลือสังคมถือเป็นเรื่องที่น่ายกย่องเสมอไปหรือไม่ หรือเราควรพิจารณาถึงวิธีการได้มาซึ่งความร่ำรวยนั้นด้วย มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย